ส่งงานรีวิวติดตั้งโคมไฟหน้า AudiStyleFull LED B&B Accessories xenon คลองถมเซ็นเตอร์ สวัสดีครับ คลิปนี้ยังเช่นเคยนะครับ รีวิวส่งงานโคมไฟหน้า Toyota Hilux Revo นะครับ Audi Style Full LED ที่เป็นภาพก่อนการติดตั้งนะครับ โคมไฟหน้าเดิม Multi Reflector นะครับ ไฟหน้าเป็นหลอด H4 เดิมนะครับ มาดูระบบการทำงานของไฟ Audi ตัวนี้นะครับ เวลาลูกค้าสตาร์ทรถนะครับ ไฟ Daylight จะวิ่ง recheck 2 ครั้งก่อนการติดนิ่งนะครับ ไฟ Daytime จะสว่าง 100% ในเวลากลางวันนะครับ แล้วลูกค้าเปิดไฟหรี่ ไฟ Daytime จะ drop ลง 50% นะครับ ความสว่างของไฟต่ำหน้านะครับ รุ่นนี้มาเป็น LED นะครับ ความสว่างอยู่ที่ 3,900 ลูมินนะครับ ส่วนไฟสูงตัวนี้ก็ให้มาที่ 1,900 ลูมินนะครับ ความสว่าง โคมรุ่นนี้มาเป็นรุ่นท็อปแล้วนะครับ ลูกค้าซื้อไปแล้วไม่ต้องเปลี่ยนหลอดแล้วนะครับ โคมไฟรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็น Sequential Light นะครับ เป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งครับ มีมอเตอร์ปรับระดับไฟสูงต่ำมารอไว้ให้ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อชุดสวิตช์ปรับไฟหน้าก็สามารถใช้งานไฟได้ ปรับจากในรถได้ครับ โคมรุ่นนี้เป็นคัตออฟรถวิ่งซ้ายนะครับ รถบ้านเราจะตัดในส่วนของการแยงตาทางด้านขวารถที่สวนมานะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถสั่งสินค้าเราไปเราแนะนำวิธีการติดตั้งให้ได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดโคมสามารถทักแชทสอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับ ลูกค้าขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ